สวัสดีครับ วันนี้มีมีดโกน สะบัดหนังมาให้ชมกันนะครับ อันนี้ตาตุ๊กตาคู่ครับของเยอรมัน ด้ามแตกนิดนึงนะครับ เป็นของแท้รุ่นเก่านะครับ อ่านว่า เจ เอ Hegel Solingen นะครับ Zwilling Solingen นี่เป็นชื่อเมือง ที่โด่งดังมากนะครับในเรื่องการผลิตมีดครับของเยอรมัน มีดเล่มนี้ สองพันสามร้อย นะครับ ให้พร้อมกล่องนะครับ ส่วนตัวนี้ด้ามไม่สวยนะครับเป็นทรงแปลกๆครับ ของ ยู เอส นะครับ แปลกตาดีครับทรงแบบนี้ เล่มนี้ขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ เล่มนี้ เป็นของอังกฤษนะครับ เมืองเชฟฟิลด์ครับ อังกฤษ เล่มนี้ขายอยู่ สองพัน นะครับ ตัวนี้รุ่นเก่าเก็บมือหนึ่งครับมาพร้อมกล่องครับของเยอรมันครับ เก่าเก็บ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ ตาจระเข้ครับมีป้ายให้ด้วยนะครับ นี่ครับป้ายครับ Made in เยอรมนี เล่มนี้เหลือสองอันนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ เล่มนี้ขายอยู่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เล่มขาวครับ สองพันสองร้อย ครับ ฟรีดเฮอร์เดอร์นะครับโซลิงเกนเยอรมัน อันนี้ของเยอรมันนะครับ หน้ามีรอยแตกนิดนึงครับ สนใจเล่มไหน โทรมาได้นะครับ ผมจัดส่งให้ทั่วไทยครับผม ขอบคุณครับ